ชุดแต่งด้านหน้านะครับก็จะเป็นชุด Y ขอบ ยี่สิบ นะครับติดลบประมาณ สิบแปด นิ้วนะครับรัดด้วยยางตัวนี้จะเป็นยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ จะเป็นยาง full size นะครับสวัสดีครับผมปอนจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมพาลูกค้าทุกท่านมาอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับวันนี้ผมมีตัว สี่ ประตูรุ่น XLS ราคาขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองรุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตัน ตัวรุ่น XLS นะครับทั้งแคบและ สี่ ประตูนะจะมีเฉพาะเกียร์ออโต้ หก สปีดเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปจากของเดิมโรงงานเริ่มจากตัวกระจังด้านหน้านะครับ เราเปลี่ยนใหม่เป็นแบบทรงแรปเตอร์ ตัวหนังสือ FORD คันนี้ทำเป็นสีดำล้วน อันนี้ทำเป็นสีดำล้วนนะจริงๆแล้วตัวหนังสือ FORD นะครับเราเลือกทำสีได้นะเอาสีแบบที่เราชอบนะครับแล้วก็ด้านบนจะมีไฟสิวให้ทั้งหมด สาม จุด ตัวชุดแต่งด้านหน้านะครับก็จะเป็นชุด Y ชุด Y เนี่ยหนึ่งชุดจะประกอบด้วยนะครับตัวสเกิร์ตด้านล่างแบบนี้แล้วก็ตัวซุ้มล้อทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ตัวชุด Y เนี่ยปกติคางด้านล่างนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินคางตัวนี้นะแต่ว่าคันนี้เราพ่นเป็นดำด้านทั้งชิ้นนะครับเราสามารถเลือกได้นะจะพ่นคางบรอนซ์เงินคางดำคางแดงเลือกได้นะครับแล้วก็ตัวชุด Y เนี่ยจะมีเพจมาให้แบบนี้นะครับนี่ เพจตรงนี้ด้านบนเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นคำว่า WILD แล้วก็คางด้านล่างนะครับจะเป็นตัวปั๊ม แบบนี้นะครับ สำหรับตัวชุด Y เนี่ยเราจะมีตัวการ์ดนะครับประกันแท้ให้ด้วยนะ สำหรับตัวไฟหน้ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แบบ C-Cam เป็นไฟวิ่งกลางวันแบบนี้เลยนะครับเป็นตัว C-Cam นะ แล้วก็เสริมด้วยตัวครอบไฟหน้าให้นะครับตัวครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านเช่นกัน สำหรับด้านล่างนะครับตัวไฟตัดหมอกเนี่ยรุ่นนี้นะครับของตัว XLS นะยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับแต่สามารถเลี้ยวได้ตามวงเลี้ยวเหมือนกันสมมติเราเลี้ยวซ้ายมันติดข้างซ้ายเลี้ยวขวาติดข้างขวานะยังอัจฉริยะได้เหมือนเดิมส่วนในรุ่นของตัว XLS เนี่ย จะมีตัว C เป็นสีโครเมียมมาให้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กัน สำหรับตัวเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับทำงานควบคู่กับเกียร์ออโต้ หก สปีดเทอร์โบขนาดใหญ่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่ออินเตอร์จะเป็นท่อยาง ตัวนี้ก็ยืดหยุ่นได้นะสามารถรับแรงอัดได้ดีขึ้นนะครับส่วนตัวพัดลมหน้าเครื่องรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับจะเปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่หลังหม้อน้ำนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะ การรับประกันนะครับตัว Next Gen เนี่ยการ warranty นะครับสำหรับตัว Next Gen นะก็ warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับแล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลอ่ะประมาณนี้นะ สำหรับด้านข้างนะครับก็จะมีตัวซุ้มล้อนะ ซุ้มล้อเนี่ยเป็นงานชุด Y นะครับก็จะมีตัวปั๊ม WILD นะครับที่มากับตัวชุดด้านหน้านะ ด้านบนก็จะเป็นตัว ขอบยางนะครับ ของตัว Y จะไม่ได้ยิงซิลิโคนนะจะเป็นขอบยางนะครับ ส่วนตัวล้อแม็กและช่วงล่างนะของเดิมเนี่ยรุ่น XLS นะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วแค่นั้นเองคันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับติดลบประมาณ สิบแปด นิ้วนะครับ ติดลบประมาณ สิบแปด นะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะครับติดลบประมาณ สิบแปด นะครับ รัดด้วยยางตัวนี้จะเป็นยาง สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ จะเป็นยาง full size นะครับจะเป็นของตัว Cross Leader นะ นี่ดอกยางใหญ่ๆเลยตัวนี้ก็จะเป็นยาง เอ็ม ที นะครับจะวิ่งค่อนข้างมีเสียงดังนิดนึงแต่ว่าตัวดอกยางเนี่ย จะค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าก้อนยางมันจะใหญ่กว่านะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะครับไม่ชอบเสียงดังก็ต้องเป็นตัว เอ ที นะดอกยางจะเล็กกว่านี้นะครับ พอเราใส่ล้อใหญ่เสร็จปุ๊บช่วงล่างเราก็ต้องมีการอัปเกรดนะครับตัวนี้ใช้โช้คเดิมเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงใหม่ให้มันสั้นลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Yong นะครับตัวปีกนกเนี่ยลูกหมากมันปรับองศาได้นะครับตัวนี้นะ สามารถตั้งศูนย์ให้มันใกล้เคียงของเดิมนะครับลดอาการกินหน้ายางได้อย่างดีนะครับแล้วก็รองก้อนที่หัวโช้คสองนิ้วหน้าท้ายนะ อ่าอันนี้จัดทรงยกสองนิ้วหน้าท้ายนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากบันไดข้างมีให้อยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนเหมือนกับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ เลยเป็นแบบ แอล อี ดี นะ นี่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กันชนท้ายเดิมโรงงานมีมาให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายตรงฝาท้ายเนี่ยมีตัวชุดครอบมา ครอบฝาท้าย ford เป็นสีดำล้วนนะครับแล้วก็เสริมอะคริลิก ตรงนี้นะครับเป็นคำว่า Ranger นะเป็นสีดำด้านทรงเนี่ยแม็กขอบ ยี่สิบลบสิบแปด ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สไตล์ยกสองนิ้วนะครับสวยๆเลย ก็ หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการแล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยทุกอย่างจัดการให้หมดเลยก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับหรือสนใจทักได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับสวัสดีครับ